สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ TR90 Shake ครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ TR90 Shake ครับมีให้ทุกท่านเลือกด้วยกัน 3 รสครับได้แก่รสวานิลา ช็อกโกแลต และมอคค่าครับโดย TR90 Shake นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ทานแทนมื้ออาหารนะครับไม่ใช่เครื่องดื่มก่อนอาหารหรือเครื่องดื่มหลังอาหารนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทานแทนมื้ออาหาร เพราะ TR90 Shake นั้นให้คุณค่าสารอาหารทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่สำหรับ 1 มื้ออาหารอย่างครบถ้วนครับมื้อใดท่านรับประทานเชคแล้วไม่จำเป็นต้องทานอย่างอื่นแล้วนะครับรับประทานแทนมื้ออาหารอย่างน้อย 1 มื้อครับท่านอาจจะทานแทนมื้ออาหาร 2 มื้อก็ได้แล้วแต่ท่านเลือกเลยครับส่วนมื้อที่เหลือก็ทานเป็นอาหารปกติครับโดยสารอาหารสำคัญใน TR90 Shake ครับนั่นคือโปรตีนเข้มข้นและใยอาหารจากพืชครับโดยโปรตีนเข้มข้นนั้นจะทำหน้าที่เป็นวัตถุดิบสำคัญเลยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและใยอาหารจากพืชที่อยู่ในเชคนั้นจะทำให้อิ่มนานและดีต่อระบบขับถ่ายอีกด้วยครับโดยในเชค1ซองครับจะให้พลังงาน 200 กิโลแคลอรี่ครับโดยเป็นพลังงานจากไขมัน 25-35 กิโลแคลอรี่และพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต 70-80 กิโลแคลอรี่ครับพลังงานต่างกันเล็กน้อยในแต่ละรสชาตินะครับสำหรับวิธีการรับประทานครับให้ผสมผงเชค1ซองกับน้ำเย็นปริมาณ 240 ซีซีครับและเขย่าให้เข้ากันในชุดผสมหรือก็คือแก้วเชคนั่นเองครับ โดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ TR90 Shake ครับนั่นก็คือชนิดของโปรตีนใน TR90 Shake นั้นเป็นเวย์โปรตีนสกัดเข้มข้นจากนมวัวครับซึ่งเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยในการใช้สร้างกล้ามเนื้อครับและปริมาณของโปรตีนต่อ 1 หน่วยบริโภคหรือก็คือต่อ 1 ซองของ TR90 Shake นั้นให้โปรตีนมากกว่า 18 กรัมครับต่อ 1 หน่วยบริโภคครับและสัดส่วนของโปรตีนต่อคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานนั้นก็เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมในการดูแลรูปร่างนั่นคือ 1 ต่อ 1 ครับโปรตีน 1 ส่วนต่อคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงาน 1 ส่วนครับ เวย์โปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนสกัดเข้มข้นจากนมนั้นถือเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยนะครับที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อมีคะแนนที่เรียกว่า biological value หรือความสามารถในการถูกนำไปใช้สร้างเป็นกล้ามเนื้อได้ถึง 104 คะแนนในขณะที่โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนั้นถูกนำไปใช้สร้างเป็นกล้ามเนื้อได้น้อยกว่าครับมีคะแนนในการถูกนำไปใช้สร้างเป็นกล้ามเนื้อหรือ biological value เพียงแค่ 74 คะแนนครับนอกจากนี้โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองยังมีฮอร์โมนเพศหญิงจากพืชที่มีชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีฤทธิ์ในการเพิ่มการสะสมไขมันที่สะโพกครับดังนั้นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองที่มีฤทธิ์ในการเพิ่มการสะสมไขมันเช่นนี้จึงไม่เหมาะในการใช้ควบคุมน้ำหนักและดูแลรูปร่างครับ และสำหรับปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อ 1 ซองครับคือ 19 กรัมต่อ 1 ซองครับโดยคาร์โบไฮเดรต 1 กรัมนั้นให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต 19 กรัมนั้นก็คือพลังงานเท่ากับ 76 กิโลแคลอรี่นั่นเองครับซึ่งเท่ากับพลังงานจากข้าวสวย 1 ทัพพีนะครับซึ่งเป็นพลังงานที่เหมาะสำหรับอาหาร 1 มื้อเลยข้าวสวย 1 ทัพพีนั้นก็ใช้พลังงานอยู่ในช่วงนี้แหละครับ 70-80 กิโลแคลอรี่นั่นเองซึ่งการได้รับพลังงาน 70-80 กิโลแคลอรี่นั้นเป็นขนาดพลังงานที่เหมาะสมต่อ 1 มื้อนะครับเพราะหากพลังงานมากเกินไปจากคาร์โบไฮเดรตนั้นก็อาจจะสะสมกลายเป็นไขมันได้แต่หากพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไปร่างกายก็จะสั่งการลดการเผาผลาญลงส่งผลเสียต่อการเผาผลาญในระยะยาวครับเพราะฉะนั้น ขนาดพลังงานที่ได้จากคาร์โบไฮเดรตอย่างเหมาะสมก็คือ 70-80 กิโลแคลอรี่ซึ่งเหมาะสมกับเชค 1 ซองนี้พอดีนั่นเองครับ ดังนั้นหากนึกถึงผลิตภัณฑ์รับประทานแทนมื้ออาหารเพื่อควบคุมดูแลรูปร่างและน้ำหนักแล้วก็ TR90 Shake พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ